กราบสวัสดีคนผู้ชมทุกท่าน
พ่อก็ พ่อก็สีบัว
แต่ฉันอันนี้คือ
บูชาร์จแบตอยู่
ไม่ใช่
อ้าว
ของเราเครื่องแรกเนี่ย
หกกันจะรอ
แล้วเครื่องหนูแล้วเครื่องหนูเครื่องแรงแบตเต็มแล้วเหรอไปเล่น
อืม จอนจิ้มแก้ม จอนจิ้มแก้ม
เอาก็ชาร์จแบตให้ เครื่องเครื่องแม่เล่นไม่ได้เครื่องนั้นอ่ะ
เดี๋ยวคุณเก็บก่อน
เล่นได้เหรอ
แม่
อืม
พ่อพ่อพ่อหนูเกิดแล้วใช่ไหม
ใช่ หนูเกิดแล้ว
ตอนนี้หนู
ค่อนข้าง
ดิหนูถึง
เกิด
ตัวใหญ่
ไปนั่ง หนูเกิดแล้วดิหนูถึงนั่งอย่างนั้นได้
มากเลยครับ
ใช่ปะ
ใช่ แต่หนูเกิดมาหนูเป็นเด็ก
โอ้ยมันล้อมเรา นะครับ
พ่อ พ่อเราว่าเปิดตรงนี้ใช่ไหม ปิดตรงนี้
ใช่ ใช่
เอาข้อสีบัว
เราไปทำไม
เฮ้ยมีคนแตกว่า
เครื่องสีแบ็คนู่น
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่
เอา
แต่แอบซื้อพี่ดาวนะ
อืมอืม
เอา
พอ กินคนเดียวหลอมหลอม ตอนนี้ท่านผู้ชมตอนนี้ไอ้ฝั่งนั้นแตกโอ้ไม่คูณฮะไปทำไมที่แมงวันไม่เก็บปะนะ
เราไม่กดสิบเลย
โอ้ที่แมงวันเก็บ
ที่มีกดสิบด้วย
ไปแล้วไปแล้ว แต่คูณห้ากับคูณสองก็ยังดีไป ไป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  ที่แมงวันโอ้โหทำไมนายไม่เก็บมั่งเลยเนี่ยฉันจะได้ไม่เผลอไปดูนาย ฉันจะได้ไม่เผลอชนเจ้าพวกนาย ไปได้เจอหางแล้ว
เราจะไปแอบซื้อพี่ดาว
พี่ตัวใหญ่จริงพี่ พี่ตัวใหญ่จริงพี่
ไหน
หนู
ตัวใหญ่
ไหน
พิง
จอดำแล้ว
จริงตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมจริงพี่ โอเคดูเหมือนว่าตัวข้างนอกตัวเนี้ย
จริงละ
ช่วยให้
ไหนอะ
ให้อะไรก็ไม่รู้นะ มันจะว่าเบียดนะ
เดี๋ยวก็มา
อืม
แอบซื้อ แต่ว่ายังไม่หมดเลย
ชอบใจเหรอ
พี่ไปเล่นให้พ่อไง พี่ก็เล่นให้พ่อพ่อตัวใหญ่ไงพี่ก็เล่นให้พ่อต่อ
เออค่ะเขาจะบอกที่มันมาเล็กแต่บนหนูแหละ แต่ตัวเล็กมันเท่าหนูเลยใช่ไหมทำไมทำไมหนูไม่ชมใกล้ๆมา
เงา ไม่รู้เลย
ห่างๆกันเหรอ น่ะน่ะน่ะมีโควิดด้วยกันนะ
เฮ้ย
หนอนติดโควิดไงจริงก็เลยแจกไกลๆกัน
ต้องเล่นสองมือแล้วน้องปิ๊งอ่ะ
หนอนติดโควิดเพราะหนอนน้องจริงติดโควิดว่ะ หนอนน้องจริงติดโควิดก็เลยไม่ค่อยสบายว่ะก็เลยต้องพาหนอนน้องจริงไปหาหมอ
อืม อืม
หลอกไปใหญ่หนู ไป ไป ไปละไปเลย
เขาอัปเดตเลยค่ะ
เออ
โอ้โห
เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งหนึ่งล้านห้าหนึ่งล้านหนูทำไมไม่กดเล่นแบบมือเดียว หนูกด speed ป่ะ
กดได้เหรอ แม่เมื่อกี้หนูหนูคะแนนหนึ่งล้านห้าแม่
สามสิบ ฮะ
แม่
เอาลงไปอีก
แม่ เมื่อกี้หนูคะแนนหนึ่งล้านห้า
โอ้โห เยอะจัง
ได้ตังค์มาสามสิบ
ไปเยอะขนาดนั้นได้ตังสามสิบเองเหรอ
ถ้าถ้าถ้า
ได้ปะ
ถ้าพี่โดนชนเหรอ
เออ
ถ้าเอาเราไปจะอ้วก
อะไร
เอาเราไปด้วย
เอาอะไร
เอา
นม
ใช่ กินน้ำลายไปอย่างนั้นแหละ
กินทำไมก็ไม่รู้
กินน้ำลายไปแล้ว
เออ
ไปไป
มีเชอรี่ส้มสิ
ใช่ใช่ใช่
หนูหนูไม่เล่นเกมนั่นหรอก
ไป แล้วก็ตัว
มั่วอะไรจะมั่วอย่างนั้นแหละ
อะไรนะ
จะล้อมหนอน
มั่วมันเกมมันมั่ว
ต้องล้อมหนอน เขียว
มั่วตัวบ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้
เปลี่ยนตัวหนอนก่อนดีกว่าจะได้
เดี๋ยว
ตัวนี้มันไม่โหดเลย
อยากดิ เอาตก
มันแค่ตัวกับหน้ามันไม่โหดเลย
มันตก ตอนนี้ยากมาก ห้ามทำนะพี่แดง ตอนนี้ตอนนี้ชอบตกมันก็ชอบชอบชอบแบบนี้อีกแล้วเนี่ย พี่แดงละไอ้โม่เลือดเองชอบสั่งไอ้โม่เลือดอะ
อืม
ไอ้โม่แบบนี้แหละ
อืม
พี่แดงแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้โม่ของหนูเนี่ย
มันไม่เปลี่ยนนะ
รูปแบบนั้นแหละของหนูอะ
เออไปเปลี่ยนก่อน
แตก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 เอาตกกับแจงห้ามห้ามห้ามเล่นห้ามเล่นห้ามเล่นตอนนี้นะเพราะว่าแบบนี้ยาก มีน้ำมินต้องทำไมต้องมีนี้หมุนด้วยก็ไม่รู้ โหพาอีกแล้ว อะไรของมันอ่ะ
ไม่เอาอะ
หูตู้ตู้ก็อยู่นั่น อุ้ยตกอีกแล้วจะเข้าตู้อยู่แล้ว แจงที่นี่ชอบเลยชอบสั่ง
ตอนนี้กับอาร์เจอาร์เจนตินา
อุ้ยแอนติอี อี ตกอีกแล้วอะพี่แตงมันมันเกมอะไรของมันนะมันนำนำมันนำ
เอา โอเค ได้เหรอ
เอาตกกับพี่แตงจะเขาเส้นใจอยู่แล้ว
อืมอืม
อ้าวไอโมไอโมเรื่องไม่มีเหรอ ตาตาตา
ใช่ใช่ใช่
ตา ตาตาตา ตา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  ตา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  หน้านี้ยากไอ้แดงเนี่ย ไปทางไหนก็ไม่รู้ อุ้ย
อะไร
กำลังจะหาไอโม่และทอโท
อาร์เจนตินาฟันเหรอ ตาตาหัวใจหมวก
ไอโม่นี่หนุนบ้า
หมวก
บ้า
อืม
นะ เดี๋ยว
ตาตาตา
ประกาศจากคลิป
ตาตา
เขียนนะ